ทุเรียนกิ่งข้างกับทุเรียนกิ่งกระโดงแตกต่างกันยังไงมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ นะครับวันนี้ให้ดูกันแบบชัดเจนกันไปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับทุเรียนกิ่งข้างกับทุเรียนกิ่งกระโดงใครรู้บ้างนะครับว่าต้นไหนกิ่งข้างต้นไหนกิ่งกระโดงนี่ครับสองต้นนี้มาดูต้นทุเรียนกิ่งข้างก่อนครับก็คือต้นนี้นะครับต้นนี้ครับคือทุเรียนกิ่งข้างนะครับเดี๋ยวให้ดูกันนะว่ามัน ดูยังไงนี่ครับคือทุเรียนกิ่งข้างนะครับ นี่ครับวิธีการดูนะครับก็คือ ดูนี่ครับลำต้นนะครับไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วพอกิ่งที่1นะครับไปทางซ้ายกิ่งที่2ไปทางขวากิ่งที่3ไปทางซ้ายนะครับกิ่งที่4ไปทางขวากิ่งที่5ไปทางซ้ายกิ่งที่6ไปทางขวากิ่งที่7ไปทางซ้ายกิ่งที่8ไปทางขวานะครับอันเนี้ยนะครับก็คือทุเรียน กิ่งข้างนะครับผมนะครับก็คือมีกิ่งแค่ซ้ายกับขวาเท่านั้นเองนะครับลักษณะนะครับมันก็จะแบนๆทรงแบนๆเนี่ยนะครับแบนๆแบบนี้ เป็นกิ่งข้างนะดูดินะครับแบนเลยนะแบนๆเป็นแบบแนวตั้งขึ้นมานะครับมีกิ่งซ้ายขวาแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็คือทุเรียนกิ่งข้างส่วนทุเรียนกิ่งกระโดงนะครับก็คือต้นนี้นะครับทุเรียนกิ่งกระโดงเดี๋ยวให้ดูกันนี่อันนี้คือต้นใช่ไหมแล้วก็นี่ครับกิ่งที่1นะไปทางหลังนะครับกิ่งที่1ไปข้างหลังกิ่งที่2ไปทางขวากิ่งที่3มาข้างหน้า กิ่งที่4ไปซ้ายนะครับกิ่งที่5ไปซ้ายกิ่งที่6ไปขวากิ่งมันวนรอบนะ360องศาเลยไปซ้ายมั่งขวามั่งหน้ามั่งหลังมั่งทุกทิศทางนะครับก็คือจะเรียกได้ว่าเป็นกิ่งกระโดง นะครับทรงต้นมันก็จะไม่เหมือนกันทรงต้นของกิ่งกระโดงมันก็คือมันจะแผ่รอบกิ่งมันจะแผ่รอบส่วนทรงต้นของกิ่งข้างมันจะตรงมันจะออกซ้ายขวาอย่างเดียวออกข้างมันก็ตามชื่อเลยกิ่งกระโดงก็คือรอบแผ่รอบกิ่งข้างก็คือออกซ้ายขวาออกข้างแค่นั้นเองอันนี้ก็ดูกันชัดๆอีกทีนะครับทรงต้นทุเรียนนะระหว่างกิ่งกระโดงกับกิ่งข้างอันนี้คือเทียบให้เห็นชัดเจนเลยนะในคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนอย่าลืมติดตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันสวัสดีครับ